เฮ้ยเก็บไป
อู้ ย
อีเจ๊ตัดหางออก
เฉียดนิดเดียว เฉียดทั้งหัวมันกับหัว
อุ้ยเจ๊อันนี้เจ๊อย่าไปซับมันลูก
กับมือ
สับยัง
เจ๊ซับแล้ว
สับยังสับยัง ไหนค่อยๆค่อยๆค่อยๆลูกค้าเราก่อนนะจ๊ะบัวหิมะเป็นร้อยๆโลอะทุกคน
อันนี้ไม่ดินไม่อุ้ยเจ๊ใกล้ไปเจ๊วะ
ปี
โอ้โหมันโดนตา
ทิศจ้ะ ว้าว
อุ้ย
สวยมากเลยทุกคน
อาจจะลงเปลาะไหม
เอาเอามารวมกันตรงนี้ดูซิว่าได้กี่กิโล ทุกคนให้เดา นี่ได้กี่กิโลคะคิดว่าประมาณอ่าแปดโลค่ะ ถึงไหมแปดโลเนาะ เจ๊ว่าถึงนะ ครับผม เดี๋ยวไปครับ เดี๋ยวไปครับ รอก่อนครับ
มาเดี๋ยวมาเอาไอ้ก้อนนี้แป๊บนึง เดี๋ยวมา
<laughs> ดู ดูค่ะท่าเพชฌฆาตทุกคน <laughs> เอาดีๆนะ ดูท่าเพชฌฆาตทุกคน นี่คือมาดาม